ตานี้ผมก็
โลโลโล
ลูกรักนะ
โลหนึ่งสองสาม
มากดลูกรักแล้วนะครับ
ต้องชนะแล้วแหละตอนนี้นะแม่
เหลืออีก
แพ้มาสามตารวด รวด
โอเคครับแล้วอยู่ในเกมแล้วมีคนเปิดไมค์ด้วยนะเป็นวันเดอร์นะเปิดไมค์เดี๋ยวผมไปเปิดไมค์คุยกับเขาแบบ เร็วเร็วเร็ว
ว่าไง
ต้องชนะแล้วปะ ขออัดคลิปลง YouTube หน่อยนะไม่ได้ลงนานละ
เป็น แล้ว
ทอนตามเมื่อกี้ปะ ชื่อคุณคุณ เที่ยวผมไม่ได้ยิงอะ ตามเมื่อกี้ เศร้าจัง ว่าไงจ้าทีน เหลี่ยมนี้ใช้ได้ มากันใกล้อยู่ล่าง เหลี่ยมนี้ใช้ได้เหลี่ยมนี้ใช้ได้
แล้วลูกผู้ชายพันดีโดนใส่
เดี๋ยว
เฮ้ยห้าวจัด
ตาย แช่โดน
มา ไป
ไม่ตายว่ะ
มัน
เฮ้ยมันพิษห้านะโอ้โห รอด <laughs> รอดเขาเรียกว่ารอด
โดนกิน
เกือบไม่รอดและเกือบขีกแล้ว
แมงแกง
รอด รอดได้ไงไม่รู้แต่รอด
ดูฟ้าช่วยหน่อย ฟ้าหน่อย เอาคอตัวเนอ
อืม ทอนอยู่นี่ หูล่างสามว่ะเสียฟิกเลย
เป็นโล
ล่างสองล่างสอง
ยัง
อืม
เออ
วันเดอร์วันเดอร์ วันเดอร์ผมตุยไปแล้ว
สวยในตาจีบ มวย
อาจิกับขาไก่ของเขา
ไปล่าอยู่เนี่ย มันดู
ล่างได้นะ
วิ
อืมเปิดไฟให้หน่อยดิ
ตีแล้วตีแล้ว
เปิด
โอ้
เปิดไฟให้หน่อยดิวันเดอร์ อืมทอน
เม็ด
เปิดไฟให้หน่อยได้ไหมครับ
เ
รวมตัว มันตีมังกรอยู่มันตีมังกรอยู่ มันเลิกตีละ
แตก
อืม อืมอืม เกมใหญ่แล้ว ออกรองเท้าผิดอีกแล้วตูเศร้าจังกดล้างแล้วด้วย
คนหนึ่งล่างสอง
ผมออกรองเท้าผิด เศร้าจัง ได้ไหมเนี่ย มันจะถ่าย มันถ่ายแล้ว แล้วก็โดนรัดแบบตึงๆ ไม่น่าจะตายแล้วทอนไปไหนละ ไปละ น่าจะได้ล่างนะ ได้ล่างได้ล่าง ได้ล่างแล้วทุกคน
มา
ได้ล่างแล้ว
หลับหลับเลย
ได้ล่างแล้วดีใจจังเลย
An enemy has been defeated.
ได้ล่างแต่มาช่วยล่างหน่อยตอนเนี้ย ไม่ไหวเลย
Team has destroyed a tower. Onslaught.
เล่นได้ปะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ no
มาแล้วจ้า
อันตีแล้ว แล้ว ไป
โอ้ไม่ตาย ตาย
คลิปกะคลิปล่างเข้าคลิปเข้า
ได้ปะ ตอนเม็ดฟ้านะ ได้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  มันไม่เข้ามาว่ะ
ล้างให้ก่อนแป๊บนึง
โหโดนพิษมังก้าว่ะ
แค่ถอยนะจ๊ะพอแล้ว
ยืนกับมังก้านานไม่ได้แม่งพิษแรง ดาร์กได้ปะเปิดดาร์กเลยเพื่อน
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ เหมือนเขาจะมาบน ไปล่างแล้ว คาจิกะคาจิ
เฮ้ยเอ้ยระวังระวัง
ฝากล่างด้วยนะ
อยู่นี่
เตเนีย โอเค โอ้โห แลกเลือด
โอ้ นั่นเองอ่ะ
โอเค คุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มค่า คุ้มราคา ตามแบบสุดๆ แล้ว flicker ทำไม ฉัน flicker ทำไม ผมไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าผม flicker ทำไม อย่า flicker ฟรีเลย นั่นนี้ เอาแล้ว นึกว่าคลิปเข้าแล้ว
เออ
เออ ช่วงนี้เล่นโลกๆไงไม่รู้อะ
คนเข้า แต่
อุ้ยจะตายหาแล้วเพื่อน อู้
ก่อนออกก่อนอะไร
ฉันจะตาย ฉันยังไม่ตาย อ้าวเดินเปิดป่า บ๊ายบาย ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงไม่ตาย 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 ฉันยังคงฟาร์มอยู่ ช็อตนี้ต้องมาแล้ว ช็อตนี้ต้องมา ไม่มีตัวมาเลยหน้านี้ ช่วยเพื่อนตี dark ก่อน โอเค น่าจะได้ dark ได้แดงเนาะ
ทาง
โอเค ได้แดง
ฟ้าเกิดฟ้า
โอเค เลนล่าง เลนกลาง เลนกลาง ทรอนอยู่บน เซเนียลโดดทอน skill สองไปแล้ว
ทางก่อน
เฮ้ย ตึงไปเปล่า เฮ้ย
เพื่อน
ตึงกันไป
เป็น
ตึงกันเกินไปหรือเปล่า
เพื่อน
โอ้โห ทอนเขาทักทาย ช็อตนี้ต้องมาแล้วพวก
ไปละ
อืม
ไป
ช็อตนี้มันต้องมาแล้ว โอเค น่าจะจบพอดี สวย
ถือว่า
ช็อตนี้มันต้องมา สวยงามฮะ
สวยสวย
ชนะสองตา เอ้ย แพ้สองตา
แพ้รวดเลย
แพ้สองตา
อันนี้แพ้สี่
แพ้สองตาชนะ
Do butterflies
สามตาเอ้ย ชนะตาหนึ่ง
เล่นทั้งวัน
อะไรกันครับนี่ เล่นทั้งวันดาวเท่าเดิมหน้านี้ โอเคครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ